สวัสดีค่ะกลับมาพบกับนกจิ๊บแล้วก็พี่ตุ๊กอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครั บ ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่อมรวารันตีโดยเบนซ์อมรรัชดานั่นเอง แล้วก็ช่องทางการเดินทางนะคะง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะได้รถยนต์นะคะ เป็นรถสวยๆรวมไปถึงไมล์น้อยๆแบบนี้ค่ะ
อืม
มากันที่นี่เลยนะคะ อยู่ที่รัชดาภิเษก
ใช่ครับ
42 หรือว่าเดินทางอีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งเส้นทางก็ง่ายมากๆนั่นก็คือเดินทางผ่าน BTS นั่นเองค่ะตอนนี้เปิดแล้ว
ครับ เปิดแล้วฮะเปิดแล้ว
สถานีอยู่ที่ตรงนี้เลยพหลโยธินค่ะ เดินมานิดเดียวก็ถึง
ใช่ครับเพราะว่าห่างจากบริษัทเราแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองครับ
แต่วันนี้พิเศษมากเลยอะพี่ตุ๊ก รถสวยอะ
ใช่ไหม
ชอบสีขาวไม่ใช่อะไรหรอกแพ้อะไรขาวๆใหญ่ๆแบบเนี้ย
อ่า โอ้เหมือนพี่เลย
สีขาวโดนใจมากแล้วก็
<laughs> สวยไหม
สวยมากทั้งขาวทั้งใหญ่ แล้วแบบ
<laughs>
คันนี้ BMW Series 5 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เป็น BMW Series 5แต่เป็น Series 5เขาเรียกว่ารหัสตัวถัง G30 ซึ่งไอ้ที่เราเห็นวิ่งตามท้องถนนที่เราเห็นเยอะๆน่ะเขาเรียกว่าตระกูล F10 นั่นเป็นรุ่นที่
อ๋อก่อนหน้านี
ก่อนหน้านี้
้
มันมีตั้งแต่ปี 2012 แต่พอมาปี 2017 จะเป็นรหัสตัวถังใหม่นั่นคือตระกูลรหัสตัวถัง G30
ว้าวซึ่งเอาง่ายๆว่าใหม่ใหม่แบบสุดๆละณตอนนี้
อ่า ใช่ แล้วก็ตัวถังของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าก็คืออะไรอะยาวขึ้นกว้างขึ้นสูงขึ้นก็คือใหญ่กว่าทุกมิติเลยฮะ
โอ้โหแต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องของน้ำหนัก
ครับ มันเบาลงกว่าเดิมนะ
อ้าวคือส่วนใหญ่ถ้าถังใหญ่ขึ้นมันก็ต้องหนักขึ้น
คือด้วยเทคโนโลยีของตัวรถปัจจุบันเนี่ยโลหะเนี่ยที่เป็นส่วนประกอบเนี่ยจะไม่ค่อยจะใช้เหล็กแล้วอะจะเป็นพวกอลูมิเนียมหรือว่าโลหะผสมโลหะพิเศษซะมากกว่า
ค่ะ เพื่อลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
แล้วก็เอาน้ำหนักเนี้ยไปใช้ส่วนอื่นแทนเพื่อเพิ่มความ balance ของรถให้ได้ดียิ่งขึ้น
ใช่ ลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มความ safety ในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ครับ
ถือว่าคิดมาดีมากค่ะและที่สำคัญนะคะไฟ
ครับ
LED ตัวนี้สวยมากเรียกได้ว่าเป็นไฟ
อืม
LED อัจฉริยะเลยทีเดียวสำหรับ BMW นะคะ
ครับ
Adaptive LED นั่นเองซึ่งอัจฉริยะยังไงเวลาเราขับรถค่ะปกติเราขับไปใช่ไหมคะแล้วเวลาแบบว่าเลี้ยว เราเลี้ยวไปแล้วไฟตามมาทีหลัง
ใช่
อันตรายเกิดขึ้นได้รวมไปถึงเราอาจจะมองไม่เห็นมอไซค์หรือนู่นนี่นั่นสิ่งกีดขวางต่างๆแต่ที่เราบอกว่าอัจฉริยะค่ะไฟจะตามเรามาด้วย
ใช่ ครับ ครับ ใช่ก็เรา
เราเลี้ยวปุ๊บไฟก็จะตามมา
ถูกต้องให้เราลองนึกว่าเวลาเราขับไปแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย พอเราจะเลี้ยวซ้ายเราจะไม่มองตรงเราจะต้องมองซ้ายใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่ไฟมันจะส่องตรงถูกป่ะถ้าเกิดเป็นรถรุ่นอื่น
ถูกแล้วแบบไฟถนนก็มืดอย่างเงี้ยโอ้โหอันตรายมากเลย
เออ ใช่แต่อันนี้ไม่ฮะพอเราทำท่าจะเลี้ยวเนี่ยหรือพวกมันเรามีองศาเอียงนิดนึงอ่ะไฟเขาจะนำไปก่อน
เลี้ยวตามมาด้วย
สองทางให้เรา
ดีมากอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่เพราะบางทีมันมีพวกอะไรอะขอบฟุตบาทมีบ่อมีอะไรเราจะได้เห็นก่อน
เห็นก่อนแล้วก็รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่รอบรถเราที่เรามองไม่เห็นด้วยสำคัญมากเลย
ใช่ สำคัญคนแก่จูงจักรยานอยู่ข้างทางอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ตุ๊กไปปั่นจักรยาน
ไม่ไม่ไม่พี่ยังไม่ได้แก่นะ
โอ้ยไม่ได้เลยเราอ่ะอันนี้มาพูดถึงไฟแล้วน้องจิ๊บมองว่าตัวนี้สำคัญมากๆสำหรับไฟ
ครับ
แต่ทำการบ้านมาก็ว่าดีแล้วนะ
อืม
งงอยู่อย่างหนึ่งอ่ะทำไมเขาไม่เปิดอ่ะทำไมมันเป็นช่องๆอย่างนี้อ่ะปกติมันจะเป็นรูๆระบายอากาศอ่ะพี่ตุ๊ก
ทำไมมันไม่มีรูใช่ไหม ทำไมมันตันใช่ไหม
ใช่ คือไป search Google แล้วก็ไม่มีไงก็เลยแบบเอามาถามดีกว่าหลายคนต้องอยากรู้
เออ ไอ้นี่คือรถรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเปิดรับอากาศเท่าที่จำเป็น
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า radiator shutter
โอเค
ก็คือเป็นตัวไว้เปิดปิดของการระบายความร้อนของหม้อน้ำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงที่เราสตาร์ทช่วงแรกๆเนี่ยมันต้องการให้เครื่องยนต์เนี่ยมันมีอุณหภูมิทำงาน
อ๋อก็ปิดไว้ก่อน
มันจะไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาระบายเพราะมันไม่ได้ร้อนมันอยากร้อนเพราะฉะนั้นมันก็จะปิดไว้
อ่ะ อ๋อ
จนถึงอุณหภูมิที่มันต้องการปุ๊บเนี่ยมันถึงจะเปิด
เขาจะเปิดเหมือนเราใส่เสื้อกันหนาว
ใช่ แล้วถ้าเกิดเราขับรถไปอากาศร้อนๆมันก็จะเปิดอากาศไม่ร้อนเครื่องยนต์อุณหภูมิปกติดีมันก็จะปิดเพื่อที่ว่าไม่ให้มีอากาศหรือลมเนี่ยเข้าไปหมุน
อืม อ
ภายในสิ่งสำคัญก็คือมันจะเป็นตัวการลดแรงเสียดทาน
ื ม
เวลาเราขับด้วยความเร็วสูงพวกนี้มันทำให้ค่าแรงเสียดทานมันต่ำลงไปมากเลยนะ พอค่าแรงเสียดทานต่ำไปถึงรถมันจะวิ่งดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น
วิ่งดีขึ้นวิ่งเร็วขึ้น ไม่มีอะไรมาต้าน
ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหถือว่าคิดดีมากเลยในจุดนี้เพราะว่าตอนแรกก็งงปกติจะต้องมีเป็นช่อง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 ใช่ไหม
อ่า
อันนี้เขาจะเปิดปิดอัตโนมัติด้วย
ใช่ครับเขารู้ว่าเขาต้องการเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะเปิดของเขาเองไม่ต้องไปยุ่ง
รู้มากนะเราอะ
<laughs>
อ่ะแล้วแอบเห็นอีกช่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง ก็อยากเป็นผู้รู้มาอธิบายเองแหละแต่มันไม่รู้จริงๆ
อืม อ่ะ
เอาไว้ทำไมเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นช่องที่เอาไว้รับลมเข้าไปเพื่อที่จะระบายความร้อนจากชุดเบรก
ออกมาตรงนี้เลยแล้วก็เพื่อระบายความร้อน
อ่า ใช่มันจะทะลุไปข้างหลังเลยนะพอเข้ารูนี้ปุ๊บมันจะออกข้างหลังเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปชุดเบรก
โฟแล้วก็โอเค แล้วก็ตรงนี้
ไประบายความร้อน
งั้นก็ต้องเหมือนกันสิก็ต้องระบายเบรกเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือถ้าเกิดมันมีทางเข้าต้องมีทางออกให้เขาเพราะถ้าเกิดมันเข้าอย่างเดียวไอ้ความร้อนที่มันเข้ามาเนี่ยหรือว่าลมที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะไม่ออกไปไหนเขาก็เลยต้องทำช่อง
ช่องนี้ด้วย
เอาไว้ดึงความร้อนที่มันสะสมในซุ้มล้อเนี่ยออกมา
โอ้โห
ฮะมันจะได้โฟลว์
นวัตกรรมยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อ่ยๆ
ใช ลดเสียงรบกวนด้วยทำให้สมรรถนะของรถขับขี่ขึ้นดีกว่าเดิมเยอะด้วยพวกนี้มีผลหมดนะ
โอ้โห
พวกลมใต้ท้องนี่สำคัญมากครับพวกนี้ก็ออกแบบมาดีแล้ว
เลิศมากรวมไปถึงไฟเลี้ยวนะคะก็คือรอบคันเหมือนกันเพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็เพื่อเพิ่มความมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ใช่ ครับ
แล้วก็ล้อแม็กของเราค่ะก็ยังเป็นล้อแม็กแบบเดิมๆนะคะคืออย่างที่เรากล่าวไปเมื่อทุกๆเทปเลยว่าเราอยากจะให้ทุกท่านค่ะได้ใช้รถแล้วก็ใช้รถที่เดิมที่สุดออกรถจากเราไปซื้อรถจากเราไปเหมือนได้ซื้อรถใหม่หรือว่านั่งรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวเพราะว่าคุณภาพของเราเกินราคาอย่างแน่นอน
ครับ ใช่ <laughs> ครับแม็กที่เขาให้มาก็เหมาะสำหรับรถที่มันมีสมรรถนะสูงๆแบบนี้แหละฮะเพราะว่าเขาให้มาด้วยหน้ากว้างขนาด2
อ่ะ
4 5 4 5 18เลยต้อง18นิ้วไม่งั้นเดี๋ยวเอาไม่อยู่เพราะเครื่องเขาแรง
โอ้โห ส่วนนี่ด้านหลังก็แบบเดิมๆเลยไฟท้ายสวยมาก ออกแบบมาดีไซน์มาให้เข้ากับรถแล้วก็รูปลักษณ์นะคะมีความสวยงามโดดเด่นมากๆเลยมาพร้อมกับท่อไอเสียคู่
สังเกตถ้อยเสียไหม ชื่อรุ่นเขาคือชื่อรุ่น Sportline ไงรุ่นเนี้ย
ท่อไอเสียก็จะเป็นกลมๆสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง
ใช่คือรถสปอร์ตอ่ะมันต้อง balance ถ้ามันมีข้างเดียวมันก็จะดูเหมือนมันจะหนักๆข้าง
อย่างเงี้ย
มันต้องมีซ้ายกับขวา
วันนี้น้องจิ๊บจะเป็น
ให้นั่งหน้า
สุภาพสตรีเชิญค่ะ
ให้พี่นั่งตรงคนขับนะ
ใช่แต่หนูจะไปนั่งฝั่งนู้น โอ้โหพี่ตุ๊กข้างในแบบหรูหรามาก
ครับ
เบาะสีนี้ทำให้ตัวรถดูหรูมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วมันทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันดูกว้าง
รวมไปถึงกับลายไม้ตรงนี้
อืม
มีความแบบออกเขียวนิดๆอะ
ใช่ครับ
รับกันหมดคือแบบดูหรูมากค่ะรวมไปถึงนะคะตรงนี้นี่ดีไซน์ออกมาปุ่มเยอะจริงแต่ไม่ได้เยอะเกินความจำเป็นอะคือแต่ละปุ่มทำมาใหญ่ก็เลยดูเหมือนแบบเยอะแต่ว่าใช้งานง่ายมาก
ใช้งานง่ายครับ
แล้วก็ปุ่มไม่ได้รกเลยเพราะว่าปกติปุ่มอื่นๆนะ เยอะมากรวมไปถึงตัวนี้ทัชสกรีนได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ใช่ ครับ
Navigation Navigator ก็มีเช่นเดียวกัน
มีหมด
หรือว่าความบันเทิงต่างๆครบวงจรเลย
มีมาให้ครบครับอือฮึ
คันนี้เขามีเตือนทุกอย่างเลยแม้กระทั่งลมล้อ
ใช่
ถ้าลมล้อใกล้หมดเขาก็จะบอกหรือว่าอ่อนลงแล้วเขาก็จะบอกว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าไอ้ตัวเตือนลมยางเนี่ยถ้าเกิดมันต่ำกว่า 20% น่ะนั่นหมายถึงว่าไอ้ความปลอดภัยหรือว่าสมรรถนะในการขับขี่มันจะลดลงเขาจะเตือนแต่ถ้าเกิดมันต่ำไปนิดๆหน่อยๆอันนั้นเป็นค่าที่เขายอมรับได้ไม่ต้องเตือนให้รำคาญ
คือจริงๆฟังก์ชันเขาเยอะมากๆเลย
เยอะครับ
แล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัย
อืม
เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน
ครับ
รวมไปถึงนะคะพวงมาลัยสามารถปรับไฟฟ้าได้ขึ้นลงได้แบบ
ใช่ ใช่สูงต่ำยืดเข้ายืดออกได้หมดครับ
สบายๆไม่ต้องไปหาแบบบางรุ่นเก่าๆจะเป็นดึงข้างล่าง
ต้องไปหาที่งัดใช่ไหม <chuckles>
ใช่แต่สมัยใหม่ก็คือทำมาแบบนี้เลยนี่โอ้โหดีมากๆเลยสำหรับเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนคนขับสะดวกแล้วรวมไปถึงตัวเบาะก็สามารถปรับไฟฟ้าและยังสามารถนะคะจำได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกัน
ครับ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญค่ะมีสมมุติว่าเราขับเป็นครอบครัวอย่างสมมุติว่า
อืม
เราใช้รถด้วยกัน2คนพี่ตุ๊กเมมไว้เบอร์1
ครับ
พอน้องจิ๊บขึ้นปุ๊บกดเบอร์2
อะฮะ
เบาะก็จะเป็นแบบตำแหน่งของเราเลยโดยอัตโนมัติ
เบาะแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้าง
โอ้จำหมดขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถ้าเกิดตำแหน่งเบาะเปลี่ยนหมายถึงมุมของกระจกมองข้างก็ต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเวลาเขาจำเขาจะจำทั้งหมด3จุด จุดแรกคือเบาะจุดที่2คือพวงมาลัย
ทำไมหนูอัจฉริยะขนาดนี้ล่ะลูก
<chuckles> จุดที่3คือกระจกมองข้างก็จะจำไม่หมด
ดีมากดีมากเพราะว่า
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลากว่าจะออกรถอย่างเวลากลับบ้านเงี้ยคุณพ่อขับเสร็จเราขับ
อืม
โอ้ปวดหัวจัง
นี่แล้วจำแม้กระทั่งว่าเราชอบฟังเพลงอะไรด้วยนะถ้าเราใช้กุญแจที่เราใช้ประจำเนี่ยขึ้นมาที่รถเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงคลื่นที่เราชอบฟังอะไว้รอ และอุณหภูมิแอร์ที่เราใช้เป็นประจำไว้รอ เราไม่ต้องมานั่งปรับแอร์แต่ว่าพี่
อันนี้คือมีอะไรพิเศษไหม
ก็ รถรุ่นใหม่ๆก็เป็นแบบนี้หมดแล้วครับ
เอ้าพี่ตุ๊กมันมีอะไรซ่อนอยู่
กุญแจ
กุญแจอะไรบ้ากุญแจทำไมอะไรขนาดนี้
จริงเนี่ยกุญแจเขา
แล้วก็โอ้โหกุญแจเรียกว่าอัจฉริยะมากรถอัจฉริยะแล้วกุญแจอัจฉริยะกว่าไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆระบบไฟระบบภายในรวมไปถึงเบาะที่สวยสีสวยมากเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างดีกว่าค่ะพี่ตุ๊กว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
ได้เลยได้เลย
รวมไปถึงรถคันนี้อยู่ปีอะไรอยากรู้ส่วนตัวเลยว่ารถคันนี้ปีอะไร
ได้ครับเดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดให้ว่ารถคันนี้ มันมีรายละเอียดส่วนตัวของเขาเนี่ย อะไรบ้าง
โอเคไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าค่ะ
คันนี้ประตูดูดด้วยนะ เห็นป่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
แค่วางเบาๆเดี๋ยวเขาดูดไปของเขาเอง
ไม่ต้องปิดแรงเลย
ใช่ดูซีบานเลยบานหลังก็ด้วย
บ้านหลังก็ดูดเหรอคะโอ้โห
เห็นไหมแค่วางไว้ให้มันดังแก๊บเดียวเขาจะดูดไปของเขาเอง
นึกว่าดูดแค่ข้างหน้า
ประมาณว่าเผื่อเป็นรถผู้บริหารไงแล้วผู้บริหารนั่งหลังแล้วผู้บริหารเวลาเขานั่งหลังเนี่ยไม่อยากให้คนขับรถปิดประตูปึ้งปั้งใส่หน้าเขาเลยทำระบบนี้มาให้
เขาจะไม่ค่อย ใส่หน้า จริงๆรถคันนี้ detail เยอะมากเลยนะพี่ตุ๊ก
เยอะเยอะเล็กๆน้อย
แต่ชอบสีขาวตรงที่ว่าฝุ่นไม่ได้เยอะ
ๆอือฮึ
ดูแลง่าย
ดูแลง่ายครับคือฝุ่นมันจับเหมือนกับไอ้รถสีอื่นๆนั่นแหละแต่มันมองไม่ค่อยเห็น
นั่นแหละแต่การมองเห็นมันไม่เท่ากันอยากทราบแล้วค่ะพี่ตุ๊กว่ารถคันนี้
อืม ครับ
ปีอะไรคะ
รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017
ค่ะ
นะครับก็คือหมายถึงว่ารถคันนี้มีอายุแค่ไม่กี่ปีเองแล้วก็ด้วยความที่ว่ารถของ
ไม่กี่ปีเอง
BMW เนี่ยเขาจะมี BSI หรือมีการรับประกันให้ถึง
ค่ะ
5 ปี
โอ
เพราะฉะนั้นรถคันนี้
้
ยังเหลือ BSI หรือประกันศูนย์อยู่จนถึงปี 2022 รถคันนี้นะครับราคา อยู่เพียงแค่ 2,590,000 บาทเท่านั้นเองด้วยเลขไมล์แค่
โอ้
30,000 กว่าโลนะ
ฮะ
กับราคาตัวนี้ถือว่าคุ้มมากๆ
รถ2 ปีไม่30,000เหลือ 259 เบามาก
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
ได้เป็นรุ่นปัจจุบันนะยังไม่มีใหม่กว่านี้ออกมานะตัวนี้คือตัวล่าสุดตัวปัจจุบันเลย
โอ้โหคุ้มมากคุ้มกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โมเดลล่าสุด
บอกแล้วว่าสำหรับใครที่อยากได้
อืม
รถมือสองราคาสบายกระเป๋า
ครับ
แต่เทียบเท่ารถมือหนึ่ง
ใช
สามารถมาได้ที่นี่เลยนะคะ AmornWarranty นั่นเองค่ะโดยเบนซ์อมรรัชดาค่ะ
่ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาลองรถสามารถมาลองได้
มาเลยมาเลย
โทรมาแจ้งล่วงหน้านิดนึงเราจะได้เตรียมรถไว้ให้
ครับครับ
คุณจะได้ไม่เสียเวลาในการรอแล้วก็ที่สำคัญนะคะเดินทางสะดวกมากๆเลยสามารถขับรถมาเองก็ได้ค่ะที่รัชดา
ครับ
42 ค่ะหรือว่าจะเดินทางนะคะผ่าน BTS
ครับ
ก็สามารถมาลงได้ที่สถานี เมเจอร์รัชโยธินโทรตามพี่ตุ๊กไปรับเลยง่ายๆแค่นี้ทุกท่านนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์
ใช่ใช่ ใช่ครับ 02ครับ939 0055ครับผม
และก็ Line แอดของเรานะคะ @amornwarranty นั่นเองค่ะแค่นี้นะคะยังไงเราฝากไปด้วยนะคะอยากได้รถคุณภาพดีสามารถมาชมได้ที่ Amorn Warranty โดยเบนซ์อมรรัชดานั่นเองค่ะ
ครับ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ